ทางไหน เอาแล้วพู บาทนี่ พูนะ โดนอีกแล้วครับ โอ้ บอยตัวนี้มักใหญ่เลย มึงนะครับพี่ ตัวนี้ครับสุดยอดละ บักใหญ่เลยตัวนี้ บอฮะอยู่คู่ซาครับนี่ ซาผมเองเนี่ยแหละ ซาน้อย นี่มันขึ้นมาตามคู่ซาครับ มับตัวนี้ เรียบร้อย สวัสดีครับผมพ่อกับหนุ่มทิพย์คือเก่าครับ งามค่ำ ค่ำแล้วผมมีหนูกินครับมื้อนี้ เพราะว่าจะหาใส่เบ็ดกบก่อนจัก10หลัง พอได้ปนแรงนะครับ พอได้สู่พ่อกินนี่นะ กดไลค์กดแชร์หนุ่มทิพย์คือเก่านะครับ วันนี้แล้วแต่เวียกคำละ คนจีก็เดินใส่เบ็ดก่อนจัก10หลัง เน้นๆเอาโลด ผลผ้ากะสิตกละ ครับ วันนี้ใส่10หลังพอได้อ่อมพอได้แกงอยู่ประจักหาแต่หมูมันโดดโดด เนาะติดตามหนุ่มทิพย์ไปครับ คือเก่าคือเดิม เหยื่อใส่เดือนคือเก่าครับ จัดครับบันนี้ มามุมนี้ก็ โดดแล้วครับ โดดแล้วโดดแล้ว ครับ มุมนี้ก็โดดแล้วครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ มุมนี้มุมหนึ่ง จัดแบบนี้ มาลุ้นกับหนุ่มทิพย์นะครับเด้อกับเบ็ด10หลัง จะได้จากโต นี่แหละ มุมนี้ จับจำรอด นี่ครับมุมนี้มุมหนึ่ง นี่ โดดอยู่หญ้านี่ละ ขึ้นมากินอยู่นี่ละ จัดไปรอด มันคือเก่าเบ็ด10หลัง มาลุ้นกับหนุ่มทิพย์นะครับนะ จะได้จักโตมาเนี่ย แต่เน้นนะเน้นมันโดดได้มาเนี่ย มันมาล่อกินปลาซิวอยู่นี่แหละ สูงๆรอด จำ ผลฟ้าก็จะตกกรีดยางก็ สิห้ำเสียวปจัก เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ใส่ไว้ในคันคู่สระพร้อมครับเห็นมันโดด3ตัว4ตัว นี่ละ จุดนี้นะครับที่ผมปักไว้กับยูฮัน เดี๋ยวมารอเบิ่งครับอีกจักชั่วโมง หาแนวกินแรง บอลนุ่มทิพย์สิมันอยู่บอกกับเบ็ด10หลังนี่10หลัง10คันนี่เอาเจ็บจำรถมานี่ เอาครับวันนี้ถึงเวลาแล้วครับ กับหนุ่มทิพย์มื้อนี้คือเก่า หายามเบ็ดพูนแล้วครับ บ่สิมันพอได้กินแรงอยู่บอกกับเบ็ด10หลัง บ่มีเวลาครับ แต่เวียกฮะลงทงลงทง มาแล้วก็เจอแล้วครับ บ่พลาด โดดตรงนี้ คือบ่พลาดแล้วครับ นะหลังใกล้เคียงกับบ่พลาดแล้วครับ โดดคือว่าตายรถนี่ละ นี่ครับ หลังนี้ก็เจ็บๆนี่ สุดยอดละ มันๆนะครับสองหลังติดกันหลังนั้นครับ ขนาด ยามไปสี่หลังครับ โดนละสอง มันๆละ คักอยู่โอ้ยใหญ่เติบแล้วครับผม สุดยอด คักๆพอได้หาพอได้ กินอยู่กินแรงเลยนะครับ มื้อนี้ ค่ากรีดยางละ พอได้เฮ็ดให้ FC เบิ่งนี่นะ ครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็งามอยู่โดดตรงนี้แล้วเนี่ย นี่ สุดยอดอยู่ สองตัวนี้บักใหญ่สองตัวกับปนอิ่มละ สองสามคน นี่ครับ สองตัวละ ไปต่อครับผู้ ไปคู่สะตัวผมใส่ไว้ผู้บาดให้มุงตัวมันโดดดีผู้ ตัวบักใหญ่ซ้ำ ทำแต่คู่สะครับมันเนี่ย จังได เอาแล้วผู้ บาดเนี่ย พูดนะ โดนอีกแล้วครับ โอ้ โบยตัวนี้บักใหญ่เลย มึงนะครับพี่ ตัวนี้ครับสุดยอดละ บักใหญ่เลยตัวนี้ บอฮะอยู่คู่ซาครับเนี่ย สะผมเองเนี่ยแหละ สะน้อย มันขึ้นมาตามคู่ซาครับ มับตัวนี้ เรียบร้อย บอย ใส่เดือนขึ้นซ้ายเลยครับพวก กบตัวนี้สุดยอดละ จำขอเวลาปลดนะครับนะผู้เดียว ครับ อีกสองหลังสุดท้าย ได้ไป3ตัวแล้วครับ นี่ เอาแล้วหลังนี้ครับ หลังนี้ก็โดน จำ สุดยอดละ บ่ได้ง่ายๆเด้อ หาแต่หมุงมันโดดครับนี่มันโดดลงกลางหน้านี่ละ โบคักมา นี่ครับตัวที่สี่ กับเบ็ด10หลังได้4ตัวครับ คืนนี้พอได้กินละ พอได้อมแล้วแหละ พอได้เถอนกินหน้าพอผมนะครับเป็นจาก ออมกบมา พอได้เพื่อนกินแรง ผมก็ข้าแต่เฮ็ดเวียกบ่ได้หากิน นี่ครับค่ำคืนนี้นะครับนะ มันอยู่4ตัวครับเบ็ด10หลัง สุดยอดครับ กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มทิพย์นะครับนะ ผมก็จะป้าไว้นี่แล้วครับเบ็ด สิมาใส่ไปอีกเพราะว่า ถ้าว่ามันกินนะมันโดดไปละคือสิเบิดแล้วครับ ผมก็จะกู้ไปใส่จุดอื่นพอละแต่ค่ำคืนนี้ นะครับ กับตอดคือเก่าครับกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มทิพย์นะครับเด้อ